ป่า map Brook นะคะ เป็น เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า นาทีแล้วกันค่ะ กวางนะคะ ก็คือมีหน้าที่ไล่จับนะ น่ากลัวมาก กวางนะคะ วันนี้จะช่วยได้ช่วยเด็กไหมเนี่ย
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทช่องไก่เพื่อและนี้นะคะเรากลับมากับเกม Roblox นั่นเอง map ที่คนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนเนี่ยมาดู เก้าสิบเก้า คืนในป่า Brookhaven นั่นเองค่ะ เย้ โอ้โห เราอาจจะเล่น map เก้าสิบเก้า คืนในป่าไม่ได้นะคะ ที่เป็น map จริงๆ เพราะว่ามันเล่นได้แค่ห้าคนนะคะมันทำให้พี่ริต้าไม่สามารถเล่นกับ FC หลายๆคนได้แล้วก็เลยจัดมาไว้ใน Brook แทนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะวันนี้ แล้ววันนี้นะคะน้องๆ FC ที่จะมาร่วมนะคะอัดคลิปไปกับเรานะคะ มีน้องขวัญข้าว น้องคิม น้องอาลีน น้องสมาย น้องแซมมี่ อะตอม นานัทนะคะ โทมัส อันซีน น้ำหนาวนะคะ แคปเทน น้องเมธนะคะ น้องเอมี่ น้องสไปซ์นะคะ น้องอ้อนนะคะ น้องน้ำมนต์ น้องเพน เน่นะคะ แบมบี้ เจเจ แล้วก็อาร่านั่นเอง ซึ่งใครที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้านะคะ อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวแคทกันด้วยที่ ไอ จี และ TikTok ริต้า underscore คิทแคทตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวแคทอยู่จิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์ survey ว่าอัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เสื้อในชีวิตจริงนะคะ ซื้อสองตัวได้รับ add ด้วยใครที่อยากได้ก็ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้เลย สุดท้ายฝากเพลงมีให้รักนะคะฝากเพลงที่หน้าช่อง และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราเริ่มไปดู การเอาตัวรอดนะคะ เก้าสิบเก้า คืนในป่ากันเลยดีกว่าค่ะ ไปป่า map Brook นะคะ เป็น เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า นาทีแล้วกันค่ะ ไปกันค่ะ เราจะขนส่งแรงงานทุกคนนะคะ ขับรถพาน้องๆไปในที่เดียวกัน อุมาค่ะ เฮ้ยพี่ริต้าขับปุ๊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 บทันไหม โอ้ย โอ้ย เจเจ เจเจ อ๋อ ขับไม่ทันอ๋อเอ๊ทันแล้ว เอ๊ทันแล้ว ฮ่าฮ่าทันแล้วค่ะ มาค่ะทุกคน ขึ้นมาเลยค่ะ มาเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปป่านะคะ ที่เราจะใช้ในการเอาตัวรอดกันนะคะ พี่ริต้ากับโทมัสนะคะ ได้ทำการสร้างป่านี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะดื้อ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 จริงๆจะบอกว่าเขตเล่นเกมของเรากว้างมากๆเลย ครั้งนี้เขตเล่นเล่นเกมของเรากว้างกว่าครั้งก่อนๆนะคะ เอาจริงนะพี่ริต้าขับรถมาเนี่ยพี่ริต้าก็มองไม่เห็นทางเหมือนกันนะเนี่ยว่าภูเขาอยู่ไหน อ๋อนี่นี่ภูเขาอย่างนี้ อ๋อภูเขาอยู่นี่ น้องๆคะนี่เป็นไงนี่พี่ริต้ามาสร้างไว้นะคะเลิศเวอร์รวมพลตรงกลางค่ะโอเคพี่ริต้านะคะอันนี้คือจุดรวมพลตรงกลางนะคะจะเป็น safe zone ก็คือกวางเข้าไม่ได้แล้วเดี๋ยวพี่ริต้านะคะจะขออนุญาตพา หมาป่ากับเด็กนะคะ ไปซ่อนตัวก่อนนะคะ หมาป่ากับเด็กตามมานะคะ กติกานะคะ กติกาก็คือ เดี๋ยวเรานะคะ เอ้ยไม่ใช่คนเนี่ยจะต้องตามหาเด็กนะคะ ให้ครบสี่คนนั่นเองนะคะ ตอนนี้คนมีเก้าคนกวางมีสี่เด็กมีสี่หมาป่ามีสี่นะคะ เด็กมีสี่คนสี่กรงเนาะ แล้วก็หมาป่าเนี่ยก็จะยืนเฝ้านะคะ กรงเด็กทั้งสี่กรงเลยนะคะ เมื่อคนนะคะต้องการที่จะมาเอาเด็กนะคะ หมาป่าจะต้องต่อสู้นะคะ ด้วยการใช้รถเข็นนั่นเองนะคะ คนก็สามารถใช้รถเข็นด้วยได้เหมือนกันนะคะ ใครที่เข็นฝั่งตรงข้ามได้ก่อนถือว่าเป็นผู้ชนะนะคะ ถ้าเกิดคนชนะเนี่ย คนก็จะได้กุญแจจากหมาป่านะคะ เข้าไปอุ้มเด็กออกมาได้เลยนะคะ แล้วก็อุ้มเด็กแล้วก็ต้องไป ไปส่งที่จุดรวมพลตรงกลางนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดหมาป่าชนะเนี่ย คนนะคะจะต้องตุยนะคะ แล้วก็เดินมาใหม่เองนั่นเองนะคะ หมาป่าก็คือมีหน้ามีหน้าที่เฝ้ากรงอย่างเดียวเลย ส่วนกวางนะคะก็คือมีหน้าที่ไล่จับนะ น่ากลัวมากกวางนะคะ กวางมีหน้าที่นะคะ ก็คือไล่ล่าคนนั่นเองนะคะ โดยใช้รถเข็นเหมือนกัน ซึ่งคนไม่สามารถสู้กลับได้นะคะ คนทำได้แค่วิ่งหนีเท่านั้นนะคะ ถ้าคนอยากรอดก็คือจะต้องเข้ามาที่ safe zone ตรงนี้นะ แล้วก็ต่อไปก็คือไม่มีอะไรแหละ แค่นี้แหละกติกา จริงๆพี่ริต้าพูดไปแล้วรอบนึงแต่พี่ริต้าลืมกดอัดจะล่าแบ้มาก โอเค ทุกคนเตรียมตัวนะคะ จะเริ่มแล้วนะ จะเริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่อยากเสียเวลาไปมากกว่านี้แล้วนะคะ เสียเวลามาเยอะมากแล้ว ทุกคนเตรียมตัวนะคะ โอ้พี่ริต้าจะจะจับภาพทันไหมคะเนี่ย อ๋อ สไปพิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะคะ ยาวเหยียดเลยนะคะ เป็นจำนวนช้าหมดเลย คนต้องช่วยเด็กนะคะ ไม่งั้นไม่ชนะนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัว เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวนะคะ กวางก็คือไล่รอเลยนะคะ รอนะคะ สาม สองอะตอมบอกกวางดักสี่ทิศ หนึ่ง เริ่มมาดูกัน กวางนะคะ มีหน้าที่จับคนนะคะ เริ่มออกไปได้เลยนะคะ เอ้ย ไม่ต้องมาจับพี่ริต้าดิ กวาง กวางไม่จับกันเองนะคะ เฮ้ย แป๊บนึง คน คนห้ามถือรถเข็นนี่ทุกคนอย่าเพิ่งถือรถเข็นดิลูก คนอะตอมบอกยังไม่ทันเลย <laughs> เอาใหม่ได้ไหม เอาใหม่ได้ไหมทุกคน โอเค คนกลับมาค่ะ เดี๋ยวพี่ริต้ากำลังคิดว่าพี่ริต้าสร้างฉากเป็น prop อะไรเพิ่มดีไหม เป็นแบบ fire โอ้ย prop เต็ม อยากจะสร้างก็สร้างไม่ได้ค่ะ เตรียมตัวนะคะ ขอแบบจริงจัง ไม่งั้นจะไม่ได้เล่นนะคะ ขอแบบจริงจัง โอเค มา เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวนะคะ อันนี้คือคน คนกลับมาหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย ครบไหมฮะ reset ใหม่นะคะ สาม สอง หนึ่ง เริ่มไปนะคะ ฮู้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  ดื้อนี่ ตอนนี้คน คนเริ่มไปแล้วนะคะ คนเริ่มไป อุ้ย อุ้ยอะตอม อะตอม อ้าว อะตอม นั่น อะตอมโดนแล้วหนึ่ง ว้า ไม่น่าเลย ยังไงต่อ วันนี้จะช่วยได้ช่วยเด็กไหมเนี่ย ว่าแต่โดนไล่นะคะ ว้า พี่ริต้าว่าช่วยเด็กยากมากๆแน่ๆเลย โห โดนไล่บี้เลยอ่ะอะตอมบอกเจเจแคสอะไรเราอ่ะไปช่วยเด็กเร็วลูกไปช่วยเด็กเร็วลูกไปช่วยเด็กนะหากรงให้เจอนะหากรงให้เจอนะคะว้ายเหมือนเอ้ากวางเขียนกันเองนะคะตอนนี้คนตุยไปแล้วหนึ่งคนนะคะเพิ่งเริ่มเกมตอนนี้ไม่รู้ว่ามีการสู้กันระหว่างหมาป่ากับคนหรือยังอ่ะ อ้าว เฮ้ยสู้กันเลยดีกว่าโอ้ยพี่ลิต้ามาเก็บภาพไม่ทันนะคะอ้าวมาดูกันมาดูกันนี่เหมือนเขาจะช่วยเด็กแล้วนะ ยังไงยังไงยังไงโทมัสตุยไปแล้วนะคะอุ้ยเสียดายเก็บภาพตอนสู้กันไม่เจอนะคะ นานัทนะคะอุ้มเด็กอุ้มเด็ก เร็วเอออุ้มอุ้มอุ้มกลับไปเลยลูกกลับไปเลยลูกกลับไปเลยมาคือตอนนี้ขึ้นอยู่ว่านานะจะรอดไหมไอ้สมัยสมัยได้เด็กแล้วหนึ่งคนแต่พี่ริต้าเก็บภาพสมัยไม่ทันแต่ตอนนี้จะเก็บภาพนานัทนะคะมาดูกันว่านานัทจะทันไหมนะคะ อุ้ยเด็ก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 จะเข้าไปรอดไหม เด็กจะเข้าไปรอดไหมฟึบปึ๊บเด็ก เอ๊ะไหนเด็กอะสมัยสมัย ไหนเด็กอะไหนเด็กนะอ๋ออ๋อโอเคเพิ่งเพิ่งเอาเด็กมาส่งใช่ไหม <laughs> อ๋อเอมี่เด็กโอเคแบมบี้บอกยังจับใครไม่ได้เลยว้า ตอนนี้เหลือเหลือเด็กกรงไหนนะพี่ริต้าต้องไปเฝ้าแล้ว ขอดูก่อนเหลือเด็กกรงไหนอะกรงไหนยังไม่อันนี้อันนี้หรือเปล่าเฮ้ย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 อ้าวน้ำหนาวเข้าไปได้แล้วนี่น้ำหนาวเข้าไปได้แล้วนี่อ้าวแคปเทนด้วยยังไงยังไงได้กุญแจแล้วนี่ตอนนี้กวางต้องมาลุมตรงนี้แล้วนะไม่งั้นคนปกติจะชนะแล้วนะเด็กนะคะขึ้นมาแล้วอ้าวน้ำหนาวนะคะน้ำหนาวมารับเด็กไปแล้ว มาดูกันว่าน้ำหนาวจะรอดได้ไหมนะคะนี่ว้ามาดูกันจะรอดจากกวางได้ไหมนะคะตอนนี้กวางต้องมาลุมน้ำหนาวแล้วนะถ้ากวางไม่ทำอะไรคนปกติจะชนะไปแล้วนะ น้ำหนาวมาแล้วนะ น้ำหนาว ดื้อ จริงๆกวางอ่ะต้องจริงๆกวางต้องแบบมาเฝ้ากรงด้วยแต่อย่างว่าพื้นที่เล่นเกมเรามันมันมันใหญ่มากๆเลยอะค่ะสู้ๆนะคะสู้ๆนะคะ นี่กวางกวางไปไหนหมด กวางกวางหายไปไหนหมดเหมือนกวางอยู่ตรงอยู่ตรงจุดรวมพลหมดเลยนะคะอะตอมตัวอยู่คนเดียว <laughs> นั่งจัดอ้าวได้แล้วรอดแล้วนะคะเด็กคนที่สามสี่แล้วค่ะคืออันนี้มันเป็นรอบแรกที่เล่นน้องๆอาจจะยังไม่ค่อยเก็ตกันใดๆตอนนี้เหลือมาเหลือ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 เด็กอันสุดท้ายแล้วแต่พี่ริต้าจำไม่ได้ว่าอยู่กรงไหน อันนี้กรงนี้เอาไปแล้วนะคะน่าจะกรงนี้แน่เลยกรงนี้น่าจะยังไม่มีใครเอาแน่เลยอะทำไมกรงนี้ว่าลึกลับซับซ้อนหรอดูสิเฮ้ยหมาป่าตุยแล้วนี่นะ กรงไหนอะเหลือกรงไหนอะหาไม่เจอนี่ไงกรงนี้กรงนี้ไง เดี๋ยวนะหมาป่าเดียวดายอ้าว ไม่อันนี้ก็ไม่มีเด็กแล้วเหมือนกันแล้วเด็กไปไหนแล้วอะ พี่ริต้าหาเด็กไม่เจอเลยค่ะสักกรงตอนเนี้ยเฮ้ยเด็กหายไปหมดแล้วอะอะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไรอะอ๋ออันนี้กำลังแข่งกันแข่งแข่งกันทำไมนะแล้วแล้วไหนเด็กเอาเด็กหายเด็กหายไปไหนเอาเร็วอ๋อจบแล้วนี่แคปเทนเจอแล้วโอ๊ยพี่ริต้าเก็บภาพไม่ทันเลยจะล่าแม่ฮ่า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 อะตอมบอกหนูว่าควรลดกวางกวางจับคนได้แค่สองคนเองอะถ้าอย่างนั้นต้องอีกตาอีกตาพอพี่ริต้าเก็บภาพไม่ทันคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก พี่ริต้าเสียดายตรงที่พี่ริต้าเก็บภาพอะไรไม่ทันเลยเพราะว่าน้องๆเขาเยอะมากทุกคน ภาพก็เลยไม่ทันนะคะ ขอเปลี่ยนกรงแป๊บ โอเค รอบสองจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ พี่ริต้าจำกัดพื้นที่และอาณาเขตเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้อะตอมไปเป็นเด็กแทนนะคะทำให้คนเหลือแค่แปดคนนะคะ โอ้รอบสองกว่าจะเล่นได้ โอ้กว่าจะเล่นได้ นานจริงๆค่ะเด็ก control ยากมากๆเลยนะคะ เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัว พี่ริต้ารู้สึกว่ากวางจับคนไม่ค่อยได้เลยค่ะ กวางจับคนได้น้อยมากเลย เพราะพื้นที่มันน่าจะใหญ่ด้วยแหละสามสองหนึ่งเริ่มไปได้ค่ะ พี่ริต้าจะตามใครดีเนี่ยตามทุกคนแล้วกันดูก่อนนะคะ กวางจะจับใครได้ไหมกวางต้องทำหน้าที่ดีๆนะลูกนี่นี่นี่มาแล้วนะคะ มาแล้วยังไงยังไงหมาป่าหมาป่า เอ เอฟ เค เหรอหมาป่าลูกหมาป่าเอ้าทำไมหมาป่าไม่ถือทำไมหมาหมาป่าไม่ถือรถเข็นสู้อ่ะพี่ริต้างงแป๊บนึงหรือว่าตาแรกหมาป่าไม่สู้ในเกมเลยจบเร็วอะอะไรอะอ้าวตอนนี้แบมบี้นะคะจับคนได้หนึ่งแล้วอ้าวอันนี้เด็กถูกพาไปแล้วนะคะนี่หมาป่าสู้บ้างไหมทุกตัว อ้าวอ้าวเฮ้ยเลยทุกคนหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดจะเริ่มแล้วนะทุกคนอันนี้แค่รอบที่สองนะคือแบบว่าถ่ายยากมากเลยอ่ะคือมันดูเป็นอะไรที่สนุกนะแต่ถ่ายยากมากจริงเพราะว่าน้องๆแบบลุกลี้ลุกลนกันสุดๆอ่ะโอเคเกมจะเริ่มอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะมาถ้าพร้อมแล้วสามสองเริ่มไปได้แล้วค่ะไปค่ะไปค่ะระวังโดนกวางรับประทานค่ะทุกคนไม่เหม่อนะคะไม่มัวแต่เหม่อนะคะทุกคนไปช่วยเด็กนะคะไปช่วยเด็กยังไงยังไงยังไงดีนี่นี่ฐานโทมัสฟึบอ้าวเจ็ดโจรโทมัสป่ะใช่โทมัสเขียนได้ป่ะใครเขียนได้ก็ไม่รู้นะคะยังไงยังไงดีจะโดนไหมจะโดนไหมเฮ้ยแล้วกรงกรงนี้นะคะกรงนี้ยังไม่มีคนมานะกรงนี้ไม่มีคนมานี่ไงคนมาแล้วคนมาแล้วคนมาแล้วจะโดนกวางเขียนเรียบร้อยนะคะดานั้นว้าเจเจหนึ่งทับแปดเรียบร้อยนะคะว้าดื้อดื้อเลยสไปร์บอกเขียนได้คู่อ่ะเขียนได้คู่คืออะไรนะเขียนเล่นเองเหรอต่อสู้กันเองเลยค่ะอันนี้เป็นไงบ้างเอาเด็กเด็กออกไปแล้วนี่หมาป่าหมาป่าเดียวดายเด็กยืนงงกันอยู่หรือเปล่านี่เอาเด็กกับเด็กอันนี้เอาตัวออกมาแล้วนะออร่าอ๋อหมาป่าโทมัสแพ้เหรออ๋อ <laughs> แต่ตอนนี้นะคะกวางนะคะกวางนะคะกำลังไล่จี้ตูดอยู่นะคะน้ำหนาวถือรถเข็นไม่ได้นะลูกตอนออกมาแล้วมีมีอะไรอีกเนี่ยโอ้ยตอนนี้ตอนนี้คนตุยไปแล้วสองคนแต่เด็กยังอ๋อเด็กได้หนึ่งคนแล้วนะคะเด็กได้หนึ่งคนแล้วโอเคนี่นะคะให้เด็กอยู่นะสร้างที่พักให้เด็กอยู่โอเคมีอะไรอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมอยู่ตรงไหนกันเนี่ยเด็กกรงนี้นะคะเด็กเอมมี่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเลยนะอันนี้อะไรกันอะทำอะไรอะเออสไปซ์กับอันซีนเข็นกันละกัน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ค่ะเข็นกันละกันแซมมี่ยังไม่มีใครมาช่วยแซมมี่เลยนะอ้าวพี่ลิต้าร่วมด้วยอ้าวตายตายตายค่ะตายคิมตายค่ะคิมตุยคิมตุยไปไปอยู่จุดเริ่มต้นเลยค่ะตอนนี้ตอนนี้คนตุยไปแล้วสามคนนะคะพี่ลิต้าทำอะไรไม่ทันทางนั้นอะเด็กอ่าอันอันนี้ไม่แล้วเด็กในนี้ยังอยู่ปะอะไรอะหมาป่ากับแคปเทนคืออะไรอะสามัคคีกันเหรอสมานฉันท์กันเหรอแล้วเด็กอยู่ไหนอะเด็กเพิ่งได้คนเดียวใช่ไหมนะเอมี่นะคะเอมี่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเด็กเป็นไงบ้างเด็กยังได้แค่คนเดียวอยู่เลยนี่ตอนนี้นะคะเด็กนะคะเอ้ยไม่ใช่เด็กคนนะคะกำลังไปช่วยอ้าวมีการต่อสู้กันตรงนี้นะคะน้ำหนาวกับน้ำหอมเข็นกันละกันทำไงดี ดื้อๆใครจะเข็นใครได้ก่อนอ้าวฟึบอ้าว ออร่าจัดการน้ำหอมได้ก่อนใช่ไหมนะอ้าวเข็นกันไป สรุปจะได้กุญแจว่าที่จะได้กุญแจไหมเนี่ย วุ่นวายมากวุ่นวายเหมือนตายวันแรกเอาได้ได้เด็กสองคนแล้วนะคะสไปซ์บอกเด็กหายแล้วค่ะรอไม่ได้เอาเด็กหายไปไหนอะไรเนี่ยทุกคนดูดิพี่ลิต้าอยากจะเล่นมากเลยนะเกมเนี่ยแต่มันวุ่นวายมากจริงอะน้ำหนาวบอกเด็กไม่รับอุ้มอ้าวเด็กไม่ยอมรับอุ้มอ้าวคนตายไปสี่แล้วนะน้องบอกเอมี่หายเอมี่หลุดเหรอเอมี่ยังอยู่นี่เอมี่ไม่ได้หายแต่อ๋อแต่เอมี่ไม่ยอมรับใช่ไหมปวดหัวอันซีบอกหนูเป็นหมาป่าที่ปวดหัวค่ะตรงนี้เด็กกี่คนแล้วอะตอนนี้ยังไม่เจอเด็กเลยเด็กหมดแล้วนี่ไม่มีเด็กในกรงแล้วนะไม่เหมือนจะไม่มีเด็กในกรงแล้วนะนี่พี่ริต้าถ่ายอะไรทันบ้างเนี่ยอะตอมหลุดบอกแล้วหมาป่ามาทำอะไรตรงนี้เนี่ยหมาป่าต้องไปอยู่ตรงกรงไหมหรอโอ้ไม่เข้าใจค่ะทุกคนคือเกมนี้มันคงเล่นยากไปพี่ริต้าจะลงดีไหมเนี่ยคลิปเนี้ยมันวุ่นวายมากเลยทุกคนมันไม่เข้าใจอะไรเลยนะคะหนูบางบางทีพี่ริต้าอาจจะคิดกติกาที่มันซับซ้อนเกินไป แฮชแท็กเด็กที่หายไปแซมมี่เมธแล้วอะตอมอะอะตอมอยู่ไหนอะเนี่ยเอมี่มาแล้วนี่ไงอ๋ออะตอมอยู่ในนั้นนี่ไงเอมี่มาแล้วนี่ไงเด็กที่หายไป <laughs> โอเคสรุปก็กวางแพ้เหมือนเดิมเนาะจริงๆกวางกำจัดคนไปได้ทั้งสี่คนแล้วเลยนะรอบนี้ก็ถือว่าทำได้ดีกว่ารอบที่แล้วนะคะเหนื่อยเหลือเกิน <laughs> เหนื่อยเหลือเกินอ่ะโอเคปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะคะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการพาทุกคนนะคะมาดูการละเล่นนะคะเก้าสิบเก้าคืนในป่าวิเวอร์ชันเก้าสิบเก้าวินั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ไงก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจเพื่อติดตามทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคลิปนี้มันก็จะวุ่นวายนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะคะทุกคนแต่ว่าขอให้ทุกคน enjoy นะคะกับความไม่มีอะไรนี้เพื่อมันอาจจะมีแบบว่าสิ่งเล็กๆนะคะที่ทุกคนถูกใจก็เป็นได้นะคะก็แล้วก็ฝาก ไอ จี และ TikTok นะคะ Rita underscore Kitcat ด้วยเพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มเข้าคุยแคทนะตรงหน้าโปรไฟล์ที่เขียนคำว่าเข้าแคทจิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมเลยหรือเพื่อรับลิงก์เซอร์วีว่าคิวว่าพิริต้านั่นเองนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายไว้มาเล่นแบบจริงดีกว่าจะได้ไม่วุ่นวาย